โอ้สวัสดีทุกคนวันนี้มาดูวิธีการ ปอกทุเรียนของเจ้อ้อมนะลูกนี้ลูกนี้ลูกค้าสั่งกรีดไปครับผม
ห้าโมงสวยๆ
ห้าภูใหญ่ๆไปเลยนี่เห็นไหม สีอาจจะมืดๆนิดนึงนะทุกคนวันนี้ราคาขายกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นทุเรียนหมอนทองระยองนะครับ กับร้านเจ้อ้อมนะทุกคน
วันนี้ยังออกใหม่อยู่เนาะราคาที่สวนก็ไม่ยอมลง
ทุเรียนทุเรียนสวน ทุเรียนยังแรงอยู่ครับราคายังสูงอยู่ใช้ได้ครับราคาที่สวน บอกเลยเจ้าของ สวนนี่
ไปถึงโคราชนั่นนะพี่แบวไปโคราชแล้วปะคะ
รับเละ อ๋อ
ได้ครับ
ไปส่งลาดพร้าวแปดเจ็ดทีนึงแล้วก็ต่อไปเรื่องโคราช
อ๋อ ครับ นี่ไปโคราช
ครับ ครับครับโอ้
ตายเยี่ยม
ครับ
กินเบิดแล้วกินไอติมเบิดแล้ว
เอาไปวางไว้เลยเดี๋ยวตาเก็บมาวางไว้ในถุงดำอ่ะเห็นถุงดำไหมโน่นโน่นถุงดำข้างพัดลม
อยากอยู่หรอก็ได้
โอเคนั่นแหละ
โอ้บอกได้อยู่เนาะพี่บ่าวสวยอยู่
ครับใช่นี่ อันนี้ลูกเจ๊อ้อมก็จะกรีดให้แบบนี้เลยทุกคนลูกค้าลูกค้าสั่งกรีดไปนะครับ ไปถึงบ้านก็ใช้มีดตามนิดนึงนะดู เนื้อเป็นกรอบนอกนุ่มในนะลูกนี้ แวะมาได้เลยนะครับหรือไม่ก็สามารถสั่งซื้อในแฟนเพจร้านเจ๊อ้อมทุเรียนหมอนทองตลาดนัดเรือบินได้เลยนะครับผม กับเพจร้านนะครับผม
ครับ เดี๋ยวรอพี่ชายมาก่อนลูก
มามาวันนี้มีเยอะวันนี้มีเยอะครับชอบเนื้อแบบไหนสั่งได้สั่งได้
ตามใจแล้วอยู่กับยาย
นี่วิธีการกรีดแกะ ง่ายๆ
อ่าแกได้อยู่ดอกเนาะพี่บ่าวเนาะอุ้ยเนี่ยงามๆเหรอพี่บ่าว
แมนครับแมนครับโอ้ โห เนื้อเหลืองๆเลยนะครับขนาด กล้องอาจจะเป็นมืดๆนิดนึงนะวันนี้ แดดมัน แดดแรงมาก เดี๋ยวต้องไปหาไฟแล้ว ไฟสวยๆแล้ว
เนี่ยมันถึกแล้วเนาะจะได้ขายดีๆเนาะพี่บ่าว
แมนครับ
ที่หนาหนาที่ลงอยู่ดอกพี่บ่าว
นะทุ
น่าจะลงอยู่นะพี่บ่าว
ครับทุเรียนเริ่มออกเรื่อยๆแล้วนะจะลงมาเรื่อยๆครับ ทางร้านก็จะขายตาม
น่าจะได้สองร้อยอยู่นะพี่บ่าว
ราคาสวนลงมาราคาปรับก็ปรับลงมาตามนะครับ ช่วงนี้ได้ข่าวว่า <coughs> จีนต้องการทุเรียนเยอะนะครับ ก็จะขาย ฝั่งนู้นนะครับ เยอะส่งต่างส่งต่างประเทศเยอะนะครับ สี่ห้าภูสี่ห้าภูดู
มีหมอนทองอย่างเดียวครับ
หนามแหลมๆเลยหนามแหลมๆ
ยังไงครับ สองร้อยห้าสิบบาทครับเนื้อล้วนขีดละแปดสิบเก้าบาทครับ
สั่งไปเลยสั่งในแฟนเพจร้าน
ครับผม
เจ้อ้อมทุเรียนหมอนทองตลาดนัดเรือบินได้นะครับ มีผู้ติดตาม <coughs> สองแสนคนนะครับสังเกตเพจนะครับผม เพจหลักๆนะครับ
หมอนทองชั่งทั้งลูกกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาท
อัปเดตอัปเดต พิกัดอยู่ที่ตลาดนัดเรือบินหรือว่า
เนื้อล้วนขีดละแปดสิบเก้าบาทครับ
ซอยบางปลานะครับ สี่สิบสามนะถนน นู่นนะผมถนนเทพรักษ์นะครับ มุ่งหน้าไปบางบ่อ เข้ามาในซอยนะครับ สังเกตร้านป้ายสีเหลืองๆนะทุกคน
มีลูกไซส์ห้าโลถึงหกโลครับ อะไรอะไร ปัญหา
อัปเดตอัปเดตครับทุกคนอัปเดต มีห้าภูห้าภูทุกลูก
ต่างจังหวัดเป็น เดือนหน้าครับจะได้ส่งครับ
เล่นออนไลน์ก็หลายเนาะพี่บ่าวเนาะ
ครับ ต่างจังหวัดรอสักครู่นะครับผมต่างจังหวัด เดี๋ยวเจ๊อ้อม รอแอดมินนะครับผมรอแอดมิน
ร้านทุเรียนเจ๊อ้อม ตั้งอยู่ซอยบางปลาสี่สิบสามอำเภอบางพลี
รอแอดมินนะครับผมรอแอดมินมาช่วยนะครับ
จังหวัดสมุทรปราการ
ต่างจังหวัด
ตลาดนัดเรือบินครับ
ก็ พร้อมส่งนะครับหลัง น่าจะหลังสงกรานต์นะเห็นเจ๊บอก
หมอนทองกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาทครับ
รอผู้ช่วยแอดมินก่อน เตรียมขึ้นหน้าร้าน
เหนื่อยวะคุยคนเดียวเนี่ยเหนื่อย
สวยๆ
ต่างจังหวัดยังไม่ได้ส่งครับ
เข้ากระเป๋าให้แล้วไงตา ตา เข้ากระเป๋าให้แล้ว
ตอนนี้ร้านเปิดแล้วครับ
<laughs> มาเลยมาเลย
ร้านเปิดแล้วทุเรียนก็เปิดแล้วครับ
เนื้อล้วนขีดละแปดสิบเก้าบาทครับ สั่งได้เลยครับ
ต้องไปฝึก วิชายุทธ
ต่อไป
ควบ
ส่งซอยคิงคอง โอ้ยซอยคิงคองอยู่
ครับ เนี่ย
เอา
ร้านก็ได้
พร้อมทานพร้อมทาน
สุขพร้อมทาน
ซื้อบ่อยจังเลยตุ้มต้น นะ ไม่ได้อย่าเพิ่งซื้อ
โดนละ โดนเลย
เย็นค่อยซื้อ ตอนเย็นค่อยซื้อ ตอนเย็นค่อยซื้อ กินขนมก่อนตอนเนี้ย
มีหกโลครึ่งกับห้าโลเอาไหน
เอาลูกใหญ่ดิ
เอาลูกใหญ่อะ
ใหญ่ลูกใหญ่
นี่
ไป
สุกพร้อมทานสุกพร้อมทานหนึ่งลูก
ได้อยู่จ้ะสวยพี่บ่าวการันตีเลย
ครับ สุกพร้อมทาน ทางร้านก็รอลูกค้าโอนตังมาก่อนนะครับผม ถึงจะผ่าให้นะครับผม ต้องโอนตังมาก่อน หอม
ได้ยังยัง
กลิ่นหอม เย้ายวนมาก อัปเดต อัปเดตครับ เป็นหมอนทองระยองนะครับ หนามแรกของปีครับ
ถูกแล้ว
ได้ยังมาละ
มาแล้วมาแล้ว
ไปเลยครับ
สตาร์ทห้าโลสี่
ไปเอาทุเรียนนะครับ
ใช่ครับ
ปลายทางสุดท้ายลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดครับโอเคครับผม
ลาดพร้าวแปดสิบเจ็ด
ถ่ายรูปหน่อยครับ บ๊ายบายครับ
ทำไมไม่ถ่ายแต่เมื่อวานอะไปไปอ่ะ
นี่ <laughs> มาแล้วมาแล้วร้านพร้อมเสิร์ฟร้อน
แม่
ลาดพร้าว
อ่ะ
ไป
อยากไปอีกแล้วนะครับรัวๆเลยนะครับผมช้าไวก็ส่งนะครับผมส่งส่งส่ง
เฮียถ่ายคลิปไปตาอยู่
ส่งส่งส่ง ส่งทุเรียนนะครับผมนี่ไปลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดนะครับปลายทางโคราชบ้านเองนะครับผมโอเค โทรหาปลายทางก่อนนะครับก่อนออกจากร้านขอบคุณมากครับผม
เรียบร้อย นี่พี่ไลแมนก็มารับถึงหน้าร้านเลย
ทางทางร้านมีสแปร์ให้อยู่นะครับวันนี้
ลูกค้าไปแจ้งยอดลูกค้า
มาเลย
นี่ครับดูก่อนได้นะครับ
จอดรถได้เลยครับผมขึ้นมาจอดข้างบนได้เลย
ยางรั่วยางแตกยางซ่อมนะครับมีสแปร์ให้นะครับถ่าย
<laughs>
ถ่ายโอนให้
ตาแจ้งลูกค้า
สวย
ลอยกินคองนะครับไปแล้วไปอีกนะครับ
คิงคองลูกค้าประจำลูกค้าเดิมลูกค้าเดิม
วันนี้ห้าโลสี่นะครับ
ลูกค้าประจำครับ สั่งแล้วสั่งอีกสั่งต่อ
ยอดหนึ่งสามห้าศูนย์ครับ
อ่าสั่งรัวๆสั่งรัวๆเลยครับ
อ่ารับ
ตอนนี้ผมรับทุเรียนจากร้านเจ๊ออ
สวัสดีครับ อะไรนะครับ
อะไรนะฮะ
ครับผม
ทุเรียนทุเรียน
สองร้อยห้าสิบบาทครับ
นะ อ่าเดี๋ยวเขาให้เบอร์ผมมาตรงนี้
ร้านปิดสี่ทุ่มครับผมถ้าหมดก่อนก็กลับก่อนครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมติดต่อร้านค้าใหม่นะ
ได้ครับผม ครับยินดีต้อนรับครับผม
ลูกค้าให้เบอร์ผมผิดหรือเปล่าครับปลายทางบอกไม่ใช่ครับ
ฮะ
ลูกค้าให้เบอร์มาผิดหรือเปล่า
นี่
ปลายทางบอกไม่ใช่ไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับผมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ